โอ
โอชิ
ชิมิทอ
มิไท ย
ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ ให้ไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ในปีนี้เลยไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โอชิมิทอย
โย ย
ทุกคนวันนี้เขามากับอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาว่าเขาอินมินเนี่ยนแล้วนะทุกคนดูเขาเป็นคนที่แบบเป็นสาวกมินเนี่ยนมากเลยนะคะไปดิสนีย์แลนด์เขาก็ไปซื้อเสื้อมาแต่หันไปดู อันนี้อินกว่าคือไม่มีแว่นหรือยังไงแว่นมินเนี่ยนที่เขาฮิตๆอ่ะ
ลบคอสคาเฟ่
อ๋อโลโลทุกคนวันนี้นะคะที่เราแต่งตัวเป็นมินเนี่ยนแบบนี้นะคะเราจะมารีวิว เครื่องกดสิว มันเป็นของเล่นบีบสิวนะคะทุกคน Popping Pimple นะคะทุกคนจะบอกว่าจริงๆอ่ะคนไทยนะคะ ฮะ ทุกคนอันนี้นะคะปกติคนไทยนะคะจะชอบได้ยินคำว่า acne แต่จริงๆแล้วมันมีคำว่า pimple ด้วยนะคะทุกคนแปลว่าสิวเหมือนกันค่ะมามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนี่เขาต้องบอกว่าจากกล่องนะคะเขาบอกว่าเล่นได้สองคนนะคะเขาจะเป็นเด็กคนนี้แกเป็นเด็กคนนี้ มินเนี่ยนเขาสิงแค่เหรอคะ ข้างในกล่องนะคะทุกคนมันก็จะมีสิ่งที่เอามาให้นะคะก็คือหน้าคนเป็นรูค่ะแล้วก็เขาสันนิษฐานว่ามันคือสิวนั่นเองทุกคนและอันนี้ก็คือ อะไรวะฐานฐาน ฐานอะไรสักอย่างทุกคน จากการดูกล่องนี้นะคะเขาไปเจอเนี่ยคำตรงนี้ปกติเขาก็ไม่อ่านหรอกทุกคนแต่บังเอิญเขาไปสะดุดตามานะคะทุกคนเขาไม่รู้ว่ามันได้แรงบันดาลใจมาจากคนนี้หรือเปล่าหรือว่าคนนี้เป็นคนคิดนะคะเขาชื่อว่าดรเซนดาลีนะคะทุกคนเขาเป็นคนที่แบบว่าดังในโซเชียลมากเกี่ยวกับการกดสิวบีบสิวนะคะทุกคนบอกเลยว่าเนี่ยคลิป อะไรมีอะไร ก็คือคลิปนี้ค่ะทุกคนดูสิวดิเขาบีบได้แบบน่าดูมากเลยสิวมันใหญ่มากอ่ะเขาละคะเคยเป็นสิวแบบนั้นครั้งหนึ่งอยู่กับมันมาหลายปีมากเลยทุกคนจนแบบวันหนึ่งเขารำคาญเห็นมันตุยตุยตอนนั้นเขาคิดว่ามันเป็นไฝแหละเขาก็เลยแม่งบีบเล่นค่ะทุกคนมันออกมาเป็นแบบเป็นก้อนดำๆเลยทุกคน ทำไมแค่ไปตรงนั้นอ่ะ
Go go.
ไม่ใช่ตั้งแต่นั้นนะคะเขาหลงรักการบีบสิวไปเลยทุกคนเหมือนโรคจิตอ่ะ มาเราจะมาเริ่มปฏิบัติการสุดฟินป๊อปสิว อันนี้ คืออะไร ทุกคนมันใส่น้ำเข้าไปในสลิงนะคะแล้วก็เอาไปจุกไว้ที่จมูกของคนค่ะ โอ้ยช่วยช่วยที่ตาไปดิเดี๋ยวเราจะมาทำใส่สิวกันดีกว่าค่ะทุกคนนี่สิวที่เขาให้มานะคะทุกคนมันจะเป็นซิลิโคนนิ่มอุ้ยมันจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะคะดึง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 แล้วก็จะมีสิวสามแบบเห็นปะมันต่างกันนะคะทุกคนแล้วก็จะเอาสิวอันเนี้ยมายัดเข้าไปในรูทีละอันค่ะเออใส่รูใส่จากข้างหน้านะทุกคน ทุกคนระหว่างที่เขากำลังยัดสิวเข้าไปในรูนะคะปรากฏว่าเขาเข้าใจแล้วค่ะทุกคนว่ามันเล่นยังไงสิวแต่ละอันนะคะบอกเลยว่าการดึงออกมาเนี่ยยากง่ายไม่เท่ากันค่ะเราต้องสุ่มดวงกันนะคะว่าเราจะได้สิวเม็ดยากหรือสิวเม็ดง่ายตอนที่ดึงออกมาถ้าสิวเม็ดยากบอกเลยว่าน้ำที่จมูกของน้องเนี่ยจะพุ่งใส่หน้าเลยค่ะอารมณ์แบบว่าเจ็บจนน้ำมูกกระจายน้ำลายไหลอะไรเงี้ย feel นั้น งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าใครจะโดนฉีดน้ำเยอะกว่ากัน
โอเค
อันนี้เหรอ อันนี้นะคะลูกศรเนี่ยนะคะมันจะให้เราสุ่มดวงค่ะสมมติว่าเราหมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันไปอยู่ที่จุดไหนของหน้าอย่างเช่นอันนี้อยู่ที่หน้าผากนะคะมันชี้มาข้างบนแสดงว่าทัศจะต้องดึงเม็ดนี้ มันมันง่ายจัง เม็ดนี้ เหนียว หลุด มันง่ายจังอ่ะดูทัดได้ดิทุกคน มันง่ายจังอ่ะแต่อันนี้ดูยากมากเลยทำไมแกออกมาง่ายจังดูดิทุกคน แถวแถวแก้มขวา ไปไหนดีอันนี้แล้วกัน ว้าย เฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ แต่สิวเม็ดนี้โหดจริงทุกคนดูนี่สิวแบบว่ามีความแบบลากที่ใหญ่มากอ่ะ ฉีดน้ำมาเลย อ้าวไม่มีคางอ่ะ อาจุมาจึ๊ก แก้มอีกแยะ ง่ายได้ ทุกคนสิวเม็ดนี้นะคะ ที่ทัชชี่ดึงแล้วน้ำพุ่งนะคะ ดูตูดมันดิ ดูรากมันดิทุกคนรากมันหนามากรากมันแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
อ่ะ
เหลืออันเดียว แก้มกว่า ว้าย เฮ้ย
No, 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 no.
อ้าว เฮ้ยน้ำผักเต็มเลย
Chico, ยี่ ยังอยู่
อันนี้แหละ อ้าว ว้าย ไม่แกดวงดีจัง ฉันมาก เราต้องรอด อุ๊ปส์ รอดว่ะ รอดอีกแล้ว อันนี้แหละ ไม่โดน โอ้ my gosh เหลืออยู่เม็ดเดียวด้วย แกต้องดึงสิวให้น้องเขา ไม่ทำให้น้องเขาน้ำมูกไหล
บานาน่า
ไปชิ้นอันสุดท้ายสินะ วัดดวงกันไปเลยทุกคน
นะ บานาน่า โปเตโต้นา บานาน่า
แกออกมาจากวิญญาณตัดเนียนไปเลยฉันเหนื่อย ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับเกมบีบสิวนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยมันลุ้นดีเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะได้สิวเม็ดไหนแล้วสิวเม็ดนั้นเนี่ยมันจะ ดึงยากบางสิวนะคะโคตรง่ายทุกคนดูสิวเม็ดนี้ดิ
ไหน
แล้วดูสิวเม็ดอย่างนี้ดิ
ไหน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 
เนี่ยมันต่างกันมากเลยนะทุกคน
ไหน ไหน
ตอนดึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะดึงให้ดูแค่ใส่อะก็ยากแล้วใช่ปะเนี่ยลองเปรียบเทียบสองอันนี้นะนี่ลองดูอันนี้ เห็นปะ มันมีความแบบหนึบก่อน
ได้เอาไงเนี่ย
แต่ท่าเนี้ย
ช่วย
ง่ายได้เลยแค่นั้นแหละค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบบีบสิวนะคะ ก็อย่าลืมมาลองเล่นนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยมันก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ทุกคนแบบ
ตาตาดู
ฮะ
ตาตาดู
สองร้อยกว่าบาท
ตัน
สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบ
จ้า
เฮ้ค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วอยากให้เขาเนี่ยเอาอะไรมารีวิวของเล่นอะไรเด็ดๆ แล้วก็ฟินๆ หรือแปลกๆเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ จะบอกว่าของเล่นอันนี้นะคะสำหรับเขาเขารู้สึกว่าป๊อปสิวอันเนี้ยตอนดึงอ่ะฟินนะทุกคนมันแอบมีความแบบยืดแต่เสียดายที่มันไม่มีเสียงค่ะอืมเพราะมันมีเสียงปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันคงจะดีมากๆเลยแกชอบปะ ชอบไหม ชอบโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ochymy Toys ด้วยนะคะ
จ้า
แล้วถ้าคลิปหน้านะคะ ทุกคนไม่อยากเจอทัดเนียนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากเจอเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ นางน่าจะกลับมาอีกรอบนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
Banana, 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 go, go!
ปาเตโตลา พัง แกออกมาเดี๋ยวนี้เลย แกออกมาเดี๋ยวนี้เลย เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหู จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากให้เราทำอะไร คอมเมนต์ไปเลย คอมเมนต์ไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe หนึ่งล้าน subscribe